สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่รายวิชา องค์ประกอบศิลป์เพื่องานนิเทศศิลป์นะครับ ระดับชั้นชน2นะครับแผนกวิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ วันนี้ครูในฐานะผู้สอนนะครับ ก็จะมาอธิบายในเรื่องของ การเรียนการสอนในรายวิชาองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์มันก็ระบุไว้เลยว่าเพื่องานนิเทศศิลป์นะครับ ก็คือเป็นงานองค์ประกอบเพื่อใช้ในการสื่อสารนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ องค์ประกอบศิลป์หรือ composition ก็คือถ้าองค์ประกอบศิลป์เนี่ยก็คือเราจะต้องรู้ในเรื่องของจุดเด่นจุดรองจุดด้อย แล้วก็เรื่องของทัศนธาตุใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์เนี่ยก็ยังใช้ในเรื่องของทัศนธาตุแล้วก็จุดเด่นจุดรองจุดด้อยอยู่เช่นกัน แต่จะมีเรื่องของการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเราจะต้องออกแบบสื่อสารเพื่อให้กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่เราออกแบบตามโจทย์ที่กำหนดนะครับ อย่างเช่น ต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะเริ่ม อธิบายในเรื่องของ รูปแบบของตัว ชิ้นงานในรายวิชาองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์ให้กับนักเรียนได้ดูนะครับว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ มาเริ่มดูกันเลยครับ ครับในส่วนของ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการออกแบบในเรื่องของ กระป๋อง มันฝรั่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีรสชาติเป็นไทยๆก็คือรสแกงเขียวหวานนะครับ ซึ่งอันนี้ครูได้ออกแบบไว้โดยใช้จิตรกรรมสีโปสเตอร์นะครับ แต่ก่อนที่จะมาเป็นชิ้นนี้ได้เนี่ยก็จะต้องมีลักษณะของการสเก็ตก่อนนะครับ สเก็ตเป็นต้นแบบนี้ก่อน นะครับ เพื่อให้เห็น reference ของตัวชิ้นงานได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เมื่อเป็นสเก็ตแล้วก็จะมาเป็นตัวชิ้นตัวโมเดลงานชิ้นจริงแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ กระป๋องมันฝรั่งทอดนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการออกแบบ การ์ดเกมนะครับ การ์ดเกม ซึ่ง ก็จะมีลักษณะของ character design ทั้งหมด6 character design ด้วยกัน แต่นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีเรื่องของทฤษฎีคู่สีตรงกันข้ามเข้ามาเกี่ยวข้อง เห็นไหมครับ อย่างเช่น เขียวกับแดง ม่วงกับเหลือง น้ำเงินกับส้ม อะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะของ character ที่ แตกต่างกัน เช่น อันนี้ครูกำหนดให้เป็นคุณลุงขี่วินมอเตอร์ไซค์อายุ 60 ปี นักวิทยาศาสตร์นะครับ ชรา ซึ่งจะมีลักษณะเป็น คนโรคจิตหน่อย แม่ค้าขายข้าวแกงนะครับ มีอารมณ์ร้อน อันนี้ก็จะเป็น สามเณรที่มีอายุมากนะครับ เรียนเท่าไหร่ก็ยังไม่บรรลุธรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณครู น่ารักสวยหวานเป็นลักษณะเป็นคุณครูสาวใส่แว่นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวบุคลิกของผู้สร้างสรรค์เองอันนี้ครูก็ได้ออกแบบเป็นแนวทางให้กับ นักเรียนที่เรียนเมื่อปีที่แล้วไว้นะครับ ในส่วนของการจัดองค์ประกอบภาพนะครับก็จะเป็นลักษณะของแบบการจัดแบบจุดตัด9ช่องแบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของจุดเด่นนะครับทิศทางตรงข้ามก็จะเป็นเรื่องของจุดรองแบบนี้ก็ยังใช้ในเรื่องของทฤษฎีการออกแบบแบบนี้อยู่เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูงานออกแบบอื่นๆอีกนะครับที่ครูได้ออกแบบไว้ อย่างเช่น กลุ่มนักวอลเลย์บอลสาวนะครับซึ่ง เป็นของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ขึ้นชื่อว่าเทคนิคลพบุรีเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนแบบสายช่างใช่ไหมครับเพราะนั้น นักตบลูกยางสาวเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น character ที่ออกแบบมาก็จะมีลักษณะที่เป็นคนแข็งแรงแล้วก็จะมีฟอนต์มีตัวอักษรต่างๆออกมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูลักษณะของ การออกแบบ นะครับองค์ประกอบที่ให้มีความเคลื่อนไหวหรือ movement อย่างเช่นภาพนี้นะครับก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตีลังกาแล้วก็กลายมาเป็นลักษณะของงานออกแบบที่เป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของงานออกแบบที่เป็นโลโก้ นะครับโลโก้หรือเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารแบบนี้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มองค์กรหรือกลุ่ม เป้าหมายอื่นๆเช่นนักกีฬาอะไรต่างๆนี่เป็นต้นนะครับ ซึ่ง ก่อนที่นักเรียนจะ เข้าใจในเรื่องของการจัดองค์ประกอบก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีสีด้วยเช่นกันนะครับกลุ่มสีโทนร้อนกลุ่มสีโทนเย็นนะครับกลุ่มสีโทนร้อนจะให้ความรู้สึกที่ร้อนแรงกลุ่มสีโทนเย็นก็ให้ความรู้สึกที่สดชื่นผ่อนคลายนะครับ หรือแม้กระทั่ง ช่วงนี้กระแสกลุ่มไม้ต้นไม้ฟอกอากาศนะครับกำลังเป็นที่นิยมก็จะมีลักษณะของการออกแบบเป็นสัญลักษณ์ภาพหรือพิกโตแกรมแบบนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้คือกลุ่มไม้ใบนะครับหรือกลุ่มไม้ฟอกอากาศที่กำลังเป็นกระแสนิยมที่กลุ่มพวกดาราหรือกลุ่มพวก คนทั่วไปที่อยู่บ้านช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดใช่ไหมฮะก็ปลูกต้นไม้กันอยู่บ้านเนี่ยก็จะใช้การออกแบบพวกนี้เข้ามาเป็นการสื่อสารอาจจะใช้ในการออกแบบเพื่อ เกิดวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์วันหนึ่งนักเรียนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสถานประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกพันไม้อย่างเงี้ยก็จะต้องมีสัญลักษณ์เป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ภาพแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือ เป็นสัญลักษณ์ภาพที่เกี่ยวกับสัตว์ในป่าเมซอนแบบนี้เป็นต้น นะครับ เพราะนั้นการออกแบบ องค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์เนี่ยมันจะมีความหลากหลายนะครับ ตามคำอธิบายรายวิชาของมันนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะมาลองดูในลักษณะของการออกแบบที่ เกี่ยวข้องกับในเชิงของการออกแบบผลิตภัณฑ์ดูบ้างนะครับ ก่อนที่จะสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีลักษณะของ ต้องมีการสเก็ตก่อนนะครับ แล้วการสเก็ตเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการสร้างสรรค์ผลงานทุกๆชนิดเลยนะครับ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น ข้าวของเครื่องใช้นะครับ เครื่องจักสาน พวกมีดหรืออะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเราสเก็ตเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบ sketch design แบบนี้นะครับ อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียงนะครับ ก็จะมี dimension ก็คือ front top size อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี concept นะครับ มี detail มี material ก็คือวัสดุที่เขาใช้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์อีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ครับ อันนี้แรงบันดาลใจมาจากลายผ้านะครับ ซึ่งเราเอามาทำเป็นเคสนะครับ เคสของกล้องถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ ก็มีแรงบันดาลใจมาจากผ้าไทยนั่นเอง หรือพวกผ้าลายขาวม้าอะไรต่างๆนะครับ หรือลักษณะของโขนไทยนะครับ หน้ากากโขนช่วงนี้นะครับ การ พกหน้ากากนะครับ พกหน้ากากอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการ ดำรงชีวิตนะครับ เพราะด้วยสถานการณ์โรคโควิดเนี่ยโควิด-19 เนี่ยก็จะต้องใช้แมสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบแมสซึ่งจะมีลักษณะของการออกแบบที่ มีเรื่องของการฟอกอากาศ มีเรื่องของ ไมโครโฟนอะไรที่มันแทรกเข้าไปในนั้นด้วย เพราะนั้นก็จะอยู่ในตัวคอนเซปต์ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการออกแบบ ฝาท่อน้ำ นะครับ ฝาท่อน้ำประจำจังหวัดต่างๆ อย่างครูเนี่ยก็ได้ออกแบบในเรื่องของฝาท่อน้ำของจังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ลพบุรีก็จะมีสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดก็คือลิงนั่นเองนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว develop ก็คือสิ่งที่ได้สเก็ตไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวชิ้นงานจริงที่เอามาใช้จริงในการออกแบบนะครับ นี่เป็นต้น แล้วก็จะมีในเรื่องของ การออกแบบพวก character design อะไรต่างๆ แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เรื่องของ ตัวละครที่นักเรียนชื่นชอบเข้ามาออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ์ดเกม เป็นผลงานของรุ่นพี่เรารุ่นที่แล้วที่ได้ออกแบบไว้นะครับ ก็จะมีพลัง มีชื่อตัวการ์ด มีคุณสมบัตินะครับ มีพลังทางลบทางบวกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเอามาใช้ในการเล่นเป็นกิจกรรมยามว่างได้ มีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อันนี้ เรารู้จักเป็นภาพโมนาลิซานะครับภาพโมนาลิซาเป็นภาพของ จิตรกรที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองนะครับแต่นี้ ครูนำมา apply มาประยุกต์ใช้ให้มีความลักษณะที่เป็นไทยมากขึ้นนะครับโมนาลิซาเวอร์ชันแบบไทยๆเรานะครับ อันนี้เป็นฟรีดาคาโลนะครับ แล้วก็ การออกแบบองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่หลากหลายมากนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นปกนิตยสารนะครับ อย่างเช่นความงามของนกไทยแบบนี้เป็นต้นนะครับความงามของนกไทยก็จะมี head มี subhead แล้วก็มี character มีราคา detail นะครับจงมีรักแท้แบบนกเงือกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เป็น pocket book ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการสร้างสรรค์โปสเตอร์หนังนะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของ ผู้เรียนในรายวิชานี้นะครับอย่างครูก็ได้ออกแบบเรื่องของ War Horse หรือม้าศึกนะครับ องค์ประกอบของภาพนี้ที่สำคัญก็จะคือม้ากับผู้เลี้ยงนะครับซึ่งเป็นทหารซึ่ง ใช้ในการออกรบหรือทำศึกในสมัยสงครามนะครับอันนี้ก็จะเป็น head หลักข้อความหลักแล้วก็รายละเอียด detail ต่างๆผู้กำกับนักแสดงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้โทนสีก็จะเป็นลักษณะเป็นโทนสีแบบ ซีเปียนะครับ ซึ่งก็จะมีการติดการ์ดซึ่งองค์ประกอบของกรอบภาพก็มีส่วนด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือ ตัวอย่างผลงานคร่าวๆในรายวิชาองค์ประกอบเพื่องานนิเทศศิลป์นะครับสำหรับ ระดับชั้นชน.2 นะครับสำหรับนักเรียน ที่จะต้องเรียนในรายวิชานี้นะครับก็จะมีทั้งรูปแบบการเรียนแบบ ออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนในสถานการณ์จริงในห้องเรียนนะครับก็เดี๋ยวมาพบกันในช่วงวันเปิดเทอม 14 มิถุนายน นี้นะครับปีการศึกษา 2/1/2564 นะครับเดี๋ยวพบกันครับนักเรียนโชคดีครับ